สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภุสุคนมื้อนี้กับผู้พ่อยายนิวก็แล้วพี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตบอสบอยศิริชัยพี่น้องบอสบอยแล้วออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้อง สุดยอดความคิดความเว้าความจาสุดยอดผู้บริหารคักอีหลีพี่น้องพิจารณาตัวเอง ตักเตือนตนแก้ไขในสิ่งที่ผิด จะทำให้ชีวิตได้อยู่ใกล้ความสมบูรณ์ได้มากขึ้น แม่นอีหลีพี่น้องจ้า ทบทวนตัวเอง พิจารณาตัวเองเนาะแก้ไขในสิ่งที่ผิดแล้วก็จะได้พวกเขาเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองเฮงๆปังๆรวยๆเนาะพี่น้องบ่แม่นว่าเจ้าของถูกเบิดแต่ว่าเว้าดีพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้องเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนพี่น้องท่านนี้ก็ว่าคำคมที่ ซ้อนเงื่อนงำต้องใช้ความจริงใจวัดกันความเข้าใจหัวหน้าแต่ความจริงใจ สุดยอดค่ะอีหลีพี่น้องเท่มากค่ะบอสบอยจะหน้าฝนแล้วดูแลสุขภาพและเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ คุณบอยคุณแอนพี่น้อง มือกล้องหล่อมากจ้าเนาะพี่น้องถูกต้องค่ะสิ่งไหนไม่ดีเราแก้ไขกลับปรับปรุง เราจะอยู่ในสังคมที่มีแต่คนรักตลอดไปแม่นพี่น้อง ฮิวใจแท้ค่ะเหมือนได้พลังบวกในความคิดเอาไปใช้ในชีวิต สุดยอดจริงๆ บอสบอย ผู้นำทีมงานหมอลำใจเกินร้อย ใจเกินร้อยขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไป เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางคารมคมคายมัดใจสาวแอนคนเดียวไปเลยเนาะจ้า สุดยอดไปเลยค่ะ ขอให้ทุก วันนี้และทุกๆวันเป็นวันดีๆ และมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะบอสบอยกำลังใจเสมอค่ะ ขอให้ทุกวันมีความสุขมากๆนะคะกัลยาณมิตรที่ดีคิดดีทำดีทุกวัน สุดยอดมากผู้นำทีมงานหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยศิริชัย แม่นบิลีพี่น้องพี่น้องบอสบอยแล้วเว้าดีดีเนาะพี่น้องจ้าขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อคิดดีๆ พลังบวกเฮียบอยหล่อ มากจ้ารักนะคะ รักน้องแอน รักเฮียบอย เพราะน่ารักเป็นกันเองเนาะพี่น้องเพิ่น สุดยอดค่ะอีหลีบอสบอยซอแอนรวยปานใดเพิ่นก็บ่ยิงอยู่กันแบบธรรมดาบ้านๆกินง่ายๆ อยู่แบบง่ายๆ สบายทัศนคติคิดบวกตลอดสวยงาม หน้าตาดีคู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมีถึงผัวถึงเมียเพิ่นพี่น้อง ดีใจนำเพิ่นพี่น้องจ้าเฮงๆปังๆรวยๆท่านนี้ว่าชอบและชื่นชมทัศนคติในการใช้ชีวิตของคุณบอยศิริชัยและคุณแอนอรดีมากค่ะ สวัสดี เป็นกำลังใจให้นะคะ คุณบอยคุณแอน ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ รักนะคะเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปค่ะ ครอบครัวอบอุ่นน่ารักที่สุดเลย คิดดีพูดดีทำดีที่สุดครับ ชีวิตมีแต่เจริญรุ่งเรืองเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปจ้า บอสบอยเฮงๆปังๆรวยๆเด้อค่ะเด้อแม่นพี่น้องจ้าขอให้บอสบอยซอแอนพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคนเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย